เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
ไอ้จอร์ด
อะไรพี่
ทำไมวันนี้มันปวดคอจังวะ
ตกหมอนเปล่า
เข้าวัดบ้างไหม
เข้าวัดบ้างไหม ไม่เข้าเลยเหรอ นี่สาโรจน์ฟังให้ดีนะ คนเราเนี่ยต้องรู้จักทำบุญซะบ้างเข้าใจป่ะต้องเป็นผู้ให้ไปทำบุญซะสาโรจน์ ดีดีดี
ชื่อสาโรจน์
ปวดคอ เฮ้ยเอ้ยดีขึ้นแล้วว่ะ
อะไร เอาดีขึ้นแล้ว อ้าวคนต่อไปเข้ามาเลย
ครับมาแล้วครับ
เข้ามา
อ้าวเฮ้ยการทำบุญโดยไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นเนี่ยมันก็มีตั้งหลายวิธีนะ
นี่ เข้ามาใกล้ๆ เจ็บไหม
เจ็บครับ
เราเจ็บเขาก็เจ็บไปทำเขาทำไมเนี่ย การทำบุญแบบไม่เบียดเบียนมีตั้งหลายวิธีทำไมไม่ทำ
ช่วงนี้มโนธรรมในใจเจ้าเพชรมันสูงมากนะชักจูงสู่ความดีงามได้ง่าย
ยกขึ้นเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอายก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 
ทุกคนฟังไว้เลยนะ การทำบุญที่ดีเนี่ยอย่าเบียดเบียนคนอื่น ลองทำวิธีนี้ดู หยอดตู้สิครับ
โอ้โห
โอ้ยขอให้บุญกุศลจงไปสู่ทุกคนนี้ให้พร
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยเอกนายแพทย์ดร.พัฒน์ทัพศักดิ์สิทธิ์ครับ ส่วนคนนี้มิสเตอร์นากามุระนักธุรกิจไมโครไบโอนาโนชิปจากญี่ปุ่นครับ คือทุกคนเชิญตามสบายนะครับ เราแค่อยากจะมาขอดูการเข้าทรงเป็นบุญตาเท่านั้นเองครับ
หยอดหยอด
Welcome to Thailand เลย มันนี่เลยนั่งก่อนเลยไม่ต้องไปยุ่งกับโกนั่งเลย
นี่ ที่บอกว่าลงทุนอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะไม่เคลียร์
คือนากามุระซังเนี่ยนะครับเขาจะมาจดทะเบียนเปิดเป็นบริษัทสำนักทรงใจเป็นหนึ่งแล้วก็จะจ้างร่างทรงทุกคนเนี่ยนะครับเป็นพนักงานประจำ
ดีเฮ้ยอุ๊ยตายอุ๊ยตายเดี๋ยว เขาเข้าทรงของเขาอยู่ดีๆมาเป็นเจ้านายเขาได้ไง
คือนากามุระสั่งเนี่ยครับเขาบอกว่าทุกคนกำลังตีความหมายคำพูดเขาผิดหมดเลยคือที่เขามาที่นี่เนี่ยนะครับเพื่อที่จะมาช่วยพัฒนาเทคโนโลยีการเข้าทรงต่างหากครับคือเราเนี่ยนะครับจะพัฒนาระบบให้ทันสมัยมากขึ้นและก็ทำเงินได้มากขึ้นไงครับ
ฮะ ทำเงินได้มากขึ้นเหรอ
อ่ะถ้าหาข้อดีได้ครบ5ข้อแล้วนะครับ เซ็นสัญญาซื้อขายสัมปทานให้เราสิครับจะได้ไม่มีปัญหา
ใครเชื่อนายก็โง่เต็มทีแล้วล่ะ
ปากกา
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะประเทศไทยเนี่ยมีการเข้าทรงมานมนานแล้วอยู่ๆคุณจะเอาเทคโนโลยีอะไรมาพัฒนามีเหรอบ้านคุณมีการเข้าทรงเหรอฮะมีป่ะ ไม่มีถ้าไม่มีเนี่ยนะจะมีเทคโนโลยีอะไรที่เหนือกว่าเราฮะ มันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆบอกมานะ
มันนี่เลยมันนี่เลยนากามุระสั่งจอเตี้ยมเซ็ตดาวเก้าอี้มาเร็วเฮ้ยรอประเดี๋ยวเดี๋ยวกวงจัดการเอง ไอ้เพชร ตกลงมึงจะขายหรือไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
โอ้ยเนี่ยไอ้เพชรโอกาสรวยมากองอยู่หน้ามึงนี่แล้วนะ เลิกทำตัวเป็นคาราบาวดำดักดานขวางโลกเหมือนน้องสาวมึงสักทีนะ
เสียนั่นแหละที่เลิกก้มหัวให้พวกชาวต่างชาติและเทิดทูนว่าเป็นพระเจ้าได้แล้ว
โอ้โหพาดพิงแบบไม่มีหลักฐานเดี๋ยวฟ้องศาลโลกซะเลยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กวงไม่เคยก้มหัวให้ใครไว้ ให้
เห็นไหม
รอสักครู่นะขอรับ
พูดหยก
นี่คุณนากามุระอยู่กับประเทศอยู่ไปเถอะไอการเข้าทรงเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตแบบไทยมันขายให้อยู่ไม่ได้หรอก
นี่ไอ้เพชรถ้ามึงไม่ยอมขายนี่กวงทั้งหมดจ่ายมาเดี๋ยวนี้เลย
ต่างชาติไม่น่ากลัวถ้าคนในชาติพร้อมจะถวายทุกอย่างให้กับเขาหรอก
ไม่ทราบว่านากามุระสั่งสนใจธุรกิจอื่นมั่งไหมอย่างเช่นแห่ไฮโซของกวงนี่นั้นน่าสนใจไม่น้อยอยู่เนาะ
คือนากามุระซังเนี่ยครับเขาอยากจะทราบว่าต้นไทรต้นนั้นนะครับใครเป็นเจ้าของ
ต้นไทรไม่มีเจ้าของนอกจากนางไม้หรือเทวดายุโนกะ
มีคนมา
โอ้ย คุณเพชรครับ ตกลงยอมรับข้อเสนอของผมแล้วใช่ไหมครับ ถ้ายอมรับแล้วเซ็นตรงนี้เลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน จะว่าไปแล้วเนี่ยนะขอชมนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นกับตำหนักก่อนได้ไหมถ้าหากว่ามันทำเงินจริงแล้วก็ จะเซ็นให้
โกตัน โกตันซื้อของหน่อยดิ
<laughs> ซาลี่นะว่าปิดร้านไปแล้วนะเดี๋ยวอ้วนต้องไปเปิดตำแหน่งอิตาเพชรมันตามนโยบายของมิสเตอร์นากามูระเขานะว่าต้องไปขายของที่นั่นน่ะอ๋อเดี๋ยวอ้วนต้องไปดูห่างเช้งก่อนว่าจะได้จองฮวงจุ้ยดีๆเอาไว้ไง
Hey
What's up?
โกตัน Are you ready? เขาบอกพี่เพชรรออยู่
นี่หยุดนี่พี่สำรวมพูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
Oh no, I am beautiful girl. I love Thailand. มิสเตอร์ทากามุระบอกว่าใครอยากร่วมงานต้องไปดูงานก่อนว่าเขาทำงานกันยังไงแล้วค่อยกรอกใบสมัคร
สมัครกับตำหนักแล้วเนี่ยนะ
Yes, alright, I don't know, thank you. See you love me, come on แล้ว
โอเค wait a minute my God wait a minute.
เฮ้ยอย่าได้วู่วามไหนมีตัวหรือยัง
นี่พี่เพชรคิดจะทำอะไรของเขาอะ
เดี๋ยวจะไปไหนแล้วมีตัวหรือยังถ้าไม่มีเข้าไม่ได้
บ้านฉันทำไมจะเข้าไม่ได้ฮะ
ทำไมจะเข้าไม่ได้ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ครับพัฒนาเทคโนโลยีสูงส่ง มีกติกาให้เคารพต้องเคารพไม่งั้นบ้านเมืองจะวุ่นวายต่อไปนี้เข้าทรงเนี่ยจัดวันละ3 รอบเที่ยงบ่าย 2แล้วก็4 โมงเย็น
นี่มันสำนักทรงแล้วมันโรงหนังกันแน่วะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา